อีลิน วี พีสิบว่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ Rov เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
Let's go ครับผมเริ่มเลสแม่งเลยจบ เราจะเริ่มเลสกันนะฮะ เราไปจบ offlane
ศัตรูไปด้วยกัน
อัพหนึ่งมาเลย เดี๋ยว
รวมตัว
あの女二人は
เผื่อมันเวทจะได้เล่นเลย
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。たく。力がみなぎってくるのを感じる。
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แกก็ดึงนั่นไง โอ้มึงยังดึงคิดตัวเล็กกูอีก
ของเราถูกโจมตี
โอ้แกนี่ดึงตัวเล็กกูอีก กูสั่นหลบจากตรงนู้นแล้วนะ มึงยังมาตรงนี้อีกเหรอ
弱者が次元の力をコントロールするなんてそもそも無理な話だ。これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
โอ้โห กอด ตัวมันโดนเบิร์ฟไม่ตายอ่ะ กดวีกอ่ะโคตรโหดอ่ะ เออ ดูดเลือดด้วย เฮ้ย
アレス、
ตายตายตาย เฮ้ยเหี้ย
みんなやっちまえ。
มาเยอะวะ ดูเล่นดิ อุ้ย เอาดิ เออ เข้าจนตัวตาย เฮ้ยแต่คาเฟ่มันได้ เอ้ย เราได้ชัตดาวน์
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่อยู่ได้ก่อนนะเนี่ย เฮ้ยไปมาเหี้ย
กำลังไปช่วย
ไม่ใช่ผา
次元モンスターと余裕だ。
อุ้ยมันไม่ได้ว่ะ เออ
ตีศัตรูเวท
เออ โอ้โหเฮน่าแม่งมา จะได้กรอยู่แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวอยู่ไหวอยู่
あの女二人は
ของเราถูกโจมตี
こんな数の次元モンスターも片付けられないの。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้องฟาร์มลงข้างล่างเร่งเร่งด่วนเหรอ ได้หนึ่งได้หนึ่งโอ้โหอ้อยมา
An ally has been defeated.
โอ้
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาต้องรีบต้องรีบ
行け、アレス。力がみなぎってくるのを感じる。
เนี่ยได้เอาเอา dark dark เลย
กำลังไปช่วย
อ้อยมันอยู่นู่นอะอ้อยอยู่ล่างอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันจะได้ dark อะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
アレス、みんなやっち。
ไหวไหวไหว
俺の力にふさわしい。
ออกได้ไหม เฮ้ย
Enemy has been defeated. Double kill.
ไม่ถึงว่าไอ้
ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆ เติมเกม Rov แบบคุ้มๆ ในราคาถูก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเหมือนแจก มีแค่ที่นี่ที่เดียว เติมไวจัดเท่านั้น เติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไม่ไม่ตายได้ไง
すべて俺がいただく。
โอ้ แต่ละตัวมันดวงดีจังวะ
Tower has been destroyed.
เฮ้ย
Ally has been defeated.
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
余裕だ。
ไม่เป็นไรหาตายก่อนก็ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยิงอยู่ๆคาเฟ่แม่งมาเฉย
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเรา
การไม่ได้ถอยเลยก็ได้การไม่ได้ถอยเลยก็ได้
Your tower has been destroyed.
力がみなぎってくるのを感じる。
เกียร์อิลูเมียวะ เมียแก๊ก อือหือไม่ได้ว่ะ
アレス、みんなやっちまえ。行け、アレス。
เฮ้ยโดนผลักข้าวหน่อยข้าวหน่อยโอ้โหไปหมดแล้วป่ากูโอ้โหจบ อีลีมันตัวเลดอ่ะ
あの女二人は、こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。たく。
โอ้โหแม่งไปโคตรไว เฮ้ย
これから余裕だ。
เฮ้ยมันอันติทันว่ะ โอ้โหแก๊กมาอีกแล้ว
An ally has been defeated.
โอ้ไม่ได้เลสด้วยเนี่ย
Shut down.
เฮ้ยได้อยู่
Enemy double kill.
มากันเร็วจังวะ เคลลี่ตัวมันทำได้แค่นั้นเออ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
แล้วต้องกระลอก อุ้ยไม่ถึงได้ไงอ่ะไม่รู้
行け、アレス。
แต่มันเจ็บหมดนะอย่างนี้เราได้นี่นะบึบไม่ตายเหรอ เบิร์ดดาได้ปะวะ
次元モンスターと
ไหวปะ
次元の力の源は同じなんだ。
ไม่เท่าไหวได้ดาร์กเลยนะเอ้าเฮียดาร์กลีโอ้
俺の力にふさわしい。
อะไรก็ไม่เป็นใจว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวีโร่ตัวโกง
Defeated.
ชิบหายแล้วพี่จะได้บัฟฟ้าปะ โอ้ดาร์กแม่งเกิดพอดีโอ้ timing แม่งแย่ชิบหายเลยวะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has
どこのかしこも次元の力の匂いがするな。行け、アレス。
นี่มันก็ไหลมาบูกูต่อ เฮ้ย กูถามจริงมึงโอ้โห
よし。
เฮ้ยโตโร่ออกมา
An ally has been defeated.
アレス、
เมื่อกี้โดนอะไรสตันอะอิลูเมียเหรอ
みんなやっちまえ。
ถอย
เฮ้ยเหี้ยสวยแล้วกู อุ้ยยัง
アレス。
Been destroyed.
ผิวอยู่ เฮ้ยได้ไหมได้ไหมดับถึก วีค
Has been defeated.
เจอดับถึกวีคกู
行け、アレス。これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
ใช่มันมันได้แค่สองแตกไงใช่ปะ เฮ้ยชิบหายแล้ว
Defeated.
นี่มันฟิกดึงเหรอ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอาแก๊ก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 นะแก๊กนะ
余裕だ。
ตันให้ สวย
アレス。
ถ้าอยู่ในวงไฟมันโหดอยู่เบโล มันแบบได้สามแตกไง ใช่
あの女二人は
เฮ้ย
こんな数の次元モンスターも片付け
ได้ละได้ละได้ละ
この力にふさわしい。
โอ้โหได้โดนอะไรตันน่ะลูเมีย
An ally has been defeated.
โอ้โดนลูเมีย
行け、アレス。みんなやっちまえ。
อุ๊ย
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูก
เฮ้ยห้าอะไรอ่ะ
余裕だ。
โอเค ไม่กดดูใหญ่ไปแล้วกดดูใหญ่ไปแล้ว เฮ้ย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 
どこもかしこも次元の力の匂い。
ปาดไปแล้ว ได้แค่นี้เอา
Enemy double kill.
นี่ไงแก๊ก ทำไมเราไม่แบนกันอ่ะงง น่าแบนแก๊กนะที่จริงอ่ะ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。行け、アレス。
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันปิดแล้วเนี่ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
あの女二人は
มันจะดึงดักนั่นไงว่าละ
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
ผักสวยอยู่
An enemy has been defeated.
行け、アレス。
โอ้โห เฮีย
Double kill.
ได้อยู่มั้ง
ป้อมในของเรา
โอ้ไม่ถึงว่ะ
アレス、みんなやっちまえ。
โอ้โหโดนใบ
Ally has been defeated.
行け、アレス。弱者が次元の力をコントロールするのも
ดูมันออกทอย
そろそろ。
<laughs> ทอยสะท้อนอะ
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
เอาแต่เกาะกันเว้ย เหี้ย
よし。
เฮ้ยสวยไหมเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มุมเนี้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยได้สวยอยู่ได้สวยอยู่
Double kill.
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปเอ้ยอย่าทำอย่างนั้น
ใครที่กำลังหา ไอ ดี Rov ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ไอ ดี ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป
ถอยแล้วนะเนี่ย <laughs> ไม
次元モンスターと
่ถอยแล้ว
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
ใช่เนี่ยพี่ก็พยายามล้วงอยู่แต่มันอยู่ในป้อมไงเมื่อกี้คือมันเป็นมุมที่อยู่หน้าบ้านเขาอ่ะอยู่ในป้อมอ่ะ
まだわからないのか。
เราเล่นแบบไม่สวยอ่ะ
余裕だ。
โหงี้กูตายเนี่ย เออไหนกูยอมแลกเลยกูไม่หนีด้วยเฮ้ยทุบสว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 ย เฮ้ยมันจะตายแล้วน่ะเออทุบสวยทุบสวยอีได้ดังนะอีได้ดังนะ ไม่มีคนไปเล่นด้วยเลยเหรอเฮียเพื่อน
行け、アレス。
ไปดิ เอา dark ไหวปะวะหรือว่าต้องฆ่าคาเฟ่ก่อน
次元
เอาโดนดึง เออ เลี้ยวขวาเราสูงเลี้ยวขวาเราสูง
Your team has destroyed a tower.
ไอ้ตายไอ้ตาย
アレス、みんなやっちまえ。
เฮ้ย ได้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 ปะวะ
アレス。
พี่มีอันติกันซีซีดาร์กกันเนี่ย ได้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 
俺の力にふさわしい。
โอ้มันดูดว่ะ
An ally has been defeated.
ไม่ได้ไม่ได้
An ally has
เจอชิบหายแล้วได้ dark มาแต่ตายว่ะ
次元突破。
แม่เป็นแก๊กอ่ะ
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられないのか。た
มี dark ออกมาชนอยู่ มันจะเอากลางจบเลยเหรอเนี่ย มีอีลินโป๊กได้อยู่อีลินโป๊กได้อยู่เฮ้ยชิบหายละ ไม่มีเกิดอยู่มีเกิดอยู่
このエリアは俺が引き継ぐ。
ไม่ได้เพราะการคลิปเราเกิดการคลิปเราเกิดเก้าวิเก้าวิ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียเสียป้องในไปไม่เป็นไร
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ยตายเลยไอ้เหี้ยโคตรแรง โอเคสวย
余裕だ。
หรือลูเมียหรือลูเมีย
行け、アレス。力がみなぎってくるのを感じる。
โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
จะได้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  มีเคียวมีอะไรอยู่ จบ พี่ตีคาเฟ่เดียวตายเหรอ <laughs> ไม่มีจังหวะ react <laughs> เมื่อกี้มันมันขายสะท้อนทิ้งไปเหรอวะ หรืออะไรวะ อ๋อ แล้วทีนี้มันขายไปมันเลยบางใช่ไหมโอ้ ชนะเฉยอะ มันฆ่าไปสิบเก้าคิวเลยเหรอ โอ้โห เยอะจัด เอาเรื่อง เอาเรื่อง